ประเพณีและวัฒนธรรมประเพณีทั้งสี่ภาค ประเพณีไทยมีความสำคัญต่อคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย และเป็นเครื่องมือในการหล่อหลอมความเป็นไทย ช่วยสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และช่วยเสริมให้คนไทยมีความรักชาติและวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมให้คนไทยมีจิตสำนึกที่ดีงาม เช่น การมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเคารพผู้ใหญ่ การกตัญญูรู้คุณ ขนบธรรมเนียมประเพณี ความเชื่อและศาสนาที่มีอยู่แต่ในละท้องถิ่น เป็นวัฒนธรรมเฉพาะของแต่ละท้องถิ่นที่มีอยู่มาในภูมิภาคนั้นๆ จึงถือเป็นหัวข้อที่น่าศึกษา เพราะหากคนไทยและเยาวชนไทย ตระหนักเรียนรู้วัฒนธรรมไทย จะก่อให้เกิดความสำนึก ความภูมิใจ ความเป็นไทย จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ความร่วมมือ ร่วมกัน และพัฒนาให้ทั่วทุกภูมิภาคของไทย เจริญรุ่งเรืองต่อไป ดิฉันนางสาววนิชา นันสิริ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ